ถึงร้านต่อไปแล้วค่ะ The Summer House นี่ค่ะ คือบรรยากาศร้าน ดีมาก ดูดิ มันเป็นริมแม่น้ำอ่ะ แล้วแบบมันจะมีโซนชิลๆ มันมีทั้ง indoor และ outdoor นะ มันไม่ถามว่าร้อนไหม มันก็ไม่ได้ร้อนนะ มันมีลมตลอด กันมาประมาณสักบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะ ไม่ได้แบบได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ ข้างในเย็นค่ะ เป็น indoor เนาะ แต่ว่าแบบเสียงก้องๆไปหน่อย ถ้าอยากได้แบบบรรยากาศชิลๆก็แนะนำให้มานั่งตรง outdoor เลยค่ะ นี่ค่ะ คือเมนู Croissant ของร้าน The Summer House Ayutthaya ค่ะ อันนี้คือ French Butter Croissant เป็น plain Croissant เลยค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็น Croissant ปลาแห้งค่ะ หน้าปลาแห้ง ไม่เคยเห็นกันใช่ไหม กันก็ไม่เคยเห็น กันก็เพิ่งเคยเห็นแหละ แล้วก็เมนูใหม่ล่าสุดค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลค่ะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิม Croissant แล้วนะคะ เดี๋ยวกันจะหั่นให้เพื่อนๆเห็น layer นะ นี่ กันหั่นไม่สวย ดูดิ การชิมตัวบัตร Croissant แล้วนะ ดู layer มันสิ layer ยิ่งเยอะแสดงว่าเนยยิ่งฉ่ำ หรือเปล่า อืม ความเนยนั้น ได้ค่ะ จริงๆถ้าเราแบบหยิบกัดเลยอะจะได้ feel กว่านี้ คือการเป็นสาย bread lover อยู่แล้วไงโหดู layer ความความ layer ของนาง ตัว Croissant ข้างนอกจะกรอบๆ ข้างในจะฉ่ำ คือกลิ่นเนยหอมมาก ถัดมานะคะเป็น Croissant หน้าปลาแห้ง เราจะมาลอง
แปลก
แปลกมาก มีใครเคยเห็นร้านไหนทำ Croissant หน้าปลาแห้งมั่ง ไม่มีหรอก ชิมแล้วนะ หืม กลิ่นปลาแห้งจริงอะ
มีเสียงเรือด้วย
ฟิวสุด
น้ำเลยน้ำเลย
หืม ถ้าคนชอบปลาแห้งน่าจะอร่อย แต่คือกันไม่เคยกินปลาแห้งไง รสชาติน่าจะ น่าจะออกหวานๆ แล้วก็มีกลิ่นของปลา แปลกดีนะ
ใช่
กันว่าน่าจะมีไส้ นี่ไง เขามีไส้ นี่ ข้างในมัน อ๋อ รู้แล้ว ข้างในมันเป็นมะพร้าว มะพร้าวปลาแห้ง ต่อมาเป็นเมนูไฮไลท์ของเราคือ Croissant หน้าเห็ดทรัฟเฟิล โอ้ย ไม่รู้จะตัดตรงไหนเลยอะ เนี่ยข้างหน้าเขาจะเป็นแบบเหมือนครีมใช่ไหม แล้วเขาแบบแหวกตัวตรงกลางอะ แหวกตัว Croissant ตรงกลางอะ เขาน่าจะใส่ตัวเห็ดเข้าไปนะ ดูดิ กันขอ เล็มตรงขอบก่อน น่าจะได้ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่มาก ในขณะที่การหั่น Croissant นั้นคือกรอบค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบ สั่งมานานแล้วก็เถอะ นี่ค่ะ ดูสิ แมว ใส่แน่นสุด
เห็ดสิ เห็ดหอม
เฮ้ย ไส้เห็ด ในการชิมนะ นี่ จะหมดปากไหม หมดแหละ หนึ่งสอง อือหือ หืม
กิน
กลิ่นเห็ดขึ้นอยู่นะ กลิ่นเห็ดของพวกขึ้นมากอะ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้กินบ่อยนะ แต่เราก็รู้ว่าแบบ อันนี้แหละคือทัฟเฟิล อร่อยมาก แนะนำนะคะ ให้มาลอง The Summer House Ayutthaya ใครที่มานะคะ ที่มาจากกรุงเทพแล้วแบบมาไหว้พระที่อยุธยา แนะนำให้มาร้านนี้ เป็นแบบมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ย ชิลๆ กินกับครอบครัว อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ Ayutthaya นะคะ ร้านเนี้ยมี Delivery ด้วยนะ สามารถทักเขาผ่านทาง ไลน์ หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้ เขาบริการน่ารักมาก เดี๋ยวกันไปกินก่อนแล้วนะ
อันไหนอร่อยสุด
จากที่กันกินสามอย่างมาเนี้ย ถ้าถามว่าอันไหนอร่อยสุด นี่ยกให้เป็นอันนี้เลย เห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมาก
ราคาล่ะ
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวกันแปะไว้ใต้คลิปนะ <laughs> แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น plain เป็น butter เอ้ย butter butter Croissant แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นมะพร้าวปลาแห้ง อันนี้กันไม่กันไม่ถนัด กัน อืม กันไม่เคยกินก็เลยไม่มั่นใจว่าอันนี้คือรสชาติที่อร่อยหรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวกันขอตัวไปซัดเจ้า Croissant ทั้งสามชิ้นนี้ก่อนนะ ก่อนไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไปกัน Channel ด้วยนะคะ กันไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย